ประตูที่อาจารย์บอกว่ามันอาจจะคร่อมทิศหรือมันอาจจะอยู่ในตำแหน่งของดวงดาวที่ผิด ที่มีความเป็นอัปมงคล พลังมามันต้องเข้าไปเป็นอัปมงคลแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วเราจะแก้ได้ไหมฮะ
ก็เราก็จะวิธีหนึ่งเนี่ยนะเมื่อเราพูดถึงส่วนกวนเนี่ย แล้วเราพูดถึงฉากที่กั้นเราแยกระหว่าง ห้องโถงกับห้องรับแขก
อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยเราเปิดโล่งไม่ได้เพราะถ้าเปิดโล่งปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่านั่นคือห้องรับแขก
อืม
แต่ถ้าเราตัดแยกว่ามันมีโถงแล้วถึงค่อยผ่านเข้ามาในห้องรับแขกตรงเนี้ยถึงจะเรียกว่าโถง
อือฮึ
แล้วโถงตัวเนี้ยมันเมื่อมันกั้นด้วยฉากมันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นการบังคับให้พลังเนี่ยเดินผ่านพื้นที่ซึ่งมีความเป็นมงคลพลังมันก็จะถูกฟอกให้กลายเป็นมงคลอีกทีก่อนที่จะเข้าสู่ส่วนลึกเข้าไปในบ้าน
ตัวฟอกที่บอกว่าเป็นทำให้มันเป็นมงคลขึ้นมานั่นคือ
ดาวประจำพื้นที่
อือฮึแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าบ้านนั้นมันไม่ได้ถูกดาว
เราก็ต้องดู ความเป็นมงคล
อืม
ทั้ง8
ของ
ของพื้นที่
อืม
ก็เราได้บอกไปแล้วคนตะวันตกตะวันออก
อืม
จะเป็นตะวันตกหรือตะวันออกก็ตามเนี่ยจะมีความเป็นมงคลอยู่4มีความเป็นอัปมงคลอยู่ 4ซึ่งในรายละเอียดตรงเนี้ยนะมันต้องพูดกันลึกไปกว่านี้
อืม เดี๋ยวไปนั่งเรียนกันอืม
ใช่